เจ็ด7อยวัตต์หอมกล่องเนาะได้คสี่ดานเจ็ดี uh. <ed> ่น้องแพงหนึ่งหันแพงใหญ่เนาะแพงสี่ดอยสหวัตพี่น้องถือแพงหนึ่งอันนั้นสองล้านปดเนาะพี่น้องสองล้านแปดหรือเป็นเงินบาทกับแพงหนึ่งสี่พันสามเนาะพี่น้องถือคือแพงเนาะแต่ห้าสิเอาใส่โตเจ็ดลอยห้าิบวัตาต้องใส่สามแพงพี่น้องเนาะมาบวกค่าโปมอีกเนาะ คาปโอมเจ็ดพันเจ็ดพันหาเจ็ดพันสวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขทุกคนตอนนี้มาลองกันลั่นสีขาวเชนเนาะพี่น้องสีไปหาทามเบิงราคาปั่มน้ำโซลาเซลอเนาะพี่น้องทั้งปั่มน้ำทั้งแพงโซลาเซลลอไหนเนาะพี่น้องบามันสีราคาถือหรือแพงซัมไนเนาะถ้าเปรียบใช้กับฟังไทยนี่ตัวไรสีถือที่แพงก็กันพี่น้องกลับไปเบิงไปชมน้ำกัน แล้วก็สิไปสื่อน้ามักจ so ับผีเม่น so ่าเนาะแล้วก็สิไปทมไปเบิงรักขัวนะพี่น้องรักขัวที่สิเอามาอ้อมหน้าหน้าบาซุกันนะพี่น้องแล้วก็ปามชุราเซลยวหันกัดสิเอาไปใส่อยู่หน้าบาซุกันนะพี่น้องเพราะบางครจอหนามยังเรียบร้อยเลยเนาะท่านี้เล่นตังมาอ่อนปากเชน่าพี่น้องแล้วิมาเบิงรักขัวก่อนพี่น้องเลยรักขัวไม่ซักเนาะวัน bàn hè, bàn kè, chứ nó ngừng bạc xế, nó vừa vừa bác cắt. Bạn sẽ lắc nổi, lắc nó sẽ lắc thú rãi, nó sẽ nắm nhịp. Nó lắc nó mang Sao mày sáng cầu สัมสนสหาว่าสัมัสหนีสหาส,สหาสหา,หาว้เน,น,นาะแมนธรรมาร์่ทาน,นี้กัเจ้าหาน่งอมคนจีนออเขึบบนนนะไรรวมนคือว่ารักสหาเลยหรือเลแบบตัวใหญ่นะตัวสััสไรรวมคือพวกคือนสามสิบถอเออมันไม่มีบาลามสิบับไยัไสสิบน,นั่นน่้งลุะวัยหน่อยครับจะเห็นบานมวเขาบอกเขาสิไปทั้งุงยนเลก่อยม แต่ขอสิมาเอาขาเชอบเอาเอาหลดออนใดมาเอานะสิมาเดือกเอาเอาแต่รักนะตัวหน่อยสิบเอาอหญตเัวคยกะคเื้อเม็ดหัวตัวเองแต่ว่ามือลายอ๋อยังย่งบนแวนะตัวนอตัวใหญ่ มันจัคปีเนีใหาหม่งันบอกต่อให้มันน้อยหแกนก็เปลเต็มอแกนก็ม่ได้พวกีแกนเต็มเนื้อพวกยสนแกนมันน่อยจะเปนต้อยะแกนไเขาม่ไล่ทีตอนนี้เขาก็เบิ่งนักขวาแล้วเนาะพี่ตองเป็นยังไงพี่ตองพ่อเอาอยู่บะเนาะรักใหญ่หันรัก เสาหาพันกีพี่น้องตัวใหญ่กับประมาณหนาสิปลายหนาเศร้าได้พี่น้องอ่าแท็กเศร้าเศร้าเส้นนะสิผาสิพกเส้นเนาะประมาณแกนมันก็ใหญ่พี่น้องเลยไม่ซากเนาะเป็นไม่ซากเก่าลักหนึ่งเส้าหพันกับเป็นเงินบาทกับประมาณ40บาทนี่แหละพี่น้องบ่อตอนว่าคือพ่อเอาอยู่ได้อ่าอยู่ในแคมทางหันแฮกพี่น้องเลยลักหนึ่ง 40่สิบพันผลกันใหญ่ใช่ไหมสี 40, 000, 40, 000่สิบสาสิบพันสาปลายสี่สิบผลไอ้สี่สิบหาสิบผลล่าสุดนะอันนี้เป็นใหม่เก้าแน่เนาะพี่น้องเก้ากระยามันแต่ว่ามันดีเนาะพี่น้องอาศัยแบบเอาแก๊สมันนะพอใหม่มันแก่แกนมันยังดีอยู่เดี๋ยวถา้ารถเดี๋ยวจะไปหารถกันพี่น้องเอ้ยรถชิคเนาะบัดเนี่ยครับผมมีรถคนอีกแล้วบัดพอใส่ กระบะนี่ก็บไหลไม่ยงีประมาณสองเมตรปลายแล้วพี่น้องสองเมตรสามสองเมตรสามผมได้บมได้สองเมตรเลยตะกุ่งกะนเดี๋ยวหาเมรณาเนาะหาอะไรโดดจะคิดมาค้นเนาะพี่น้องพอสื่ออยู่ว่าพี่น้องเนาะรักหนึ่งเศรหาพันตัวน้อยแห่งการรักเศร้าพันเนาะแบบเข้ามาเขาก็มาเดือกเอานะเอาเดือกเอาตัวไรหน่อยตัวไรใหญ่เดือกเอาตามราคามัน แต่ว่าใหญ่ชุดแพกชุดสหภาพสี่สิบาทเนาะนี่เป็นบ้านอันนี้เนาะบ้านแก่เนาะพี่เนาะมาทางบ้านแก่เดี๋ยวต่อไปสิบี่ถามอันนั้นโซลาเซลล์เนาะพี่น้องปั๊มน้ำเนาะปั๊มน้ำซัมเสมอเนาะโซลาร์เซลล์่นาะทั้งปั๊มน้ำทั้งทั้งแพงแหละมันสิาค้าสไลด์เนาะพี่น้อง ถือสิบแพ่งท่านดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันตอนนี้มาหอดบอลเป็นคายโฟมหนามนะพี่น้องรมเมอรียกว่าป่าน้นามสมาร์ทนาะนี่พี่น้องตัวนี้อัตัวถือเนาะตอนนี้สีดอยวัดเนาะสี่ดอยวัดหอมกล้องเนาะราคาสี่ล้านสามพี่น้องตัวนี้เจ็ดลอยวัดหอมกล้องเนาะ แล้วถ้าสี่ดาเจ็ดพี่น้องการทีเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดพันเนาะพี่น้องเจ็ดพันบาทพี่น้องเนาะเจ็ดพันบาทเดี๋ยวเัาไปเบิ่งแพงพี่น้องตอนนี้มร้อนกับเบิ่งแพงกับเพิ่นเรียบร้อยเนาะแพงหนึ่งหันแพงใหญ่เนาะแพงสี่ดอยสาหาวัดพี่น้องคือแพงหนึ่งอันนั้นซ่องน่านแปดเนาะพี่น้อง สองล้นแปดหรือเป็นเงินบาทกับแพงหนึ่งสี่พันสามะถือถแพงเนาะแต่ห้าสิเอาใส่โตัวเจ๋อลอยห้าสิบวัตถ้าต้องใส่สามแพงเนาะมันกัดถืออยู่หมื่นสองหมื่นสองกวัวๆเนาะหมื่นสองเกือบหมื่นสามเนอะในกามาบวกคาโปมอีกเนาะคาโปมเจ็ดพันเจ็ดพันหาะเจ็ดพันาคาโปมตึง ทั้งกล่องทั้งยยงไงเนาะพี่น้องรวมทั้งปมทั้งกล่องทั้งอันนั้นเนี่ยเอาพอดีถืออยู่สองหมื่นพี่น้องสองหมื่นสี่ร้อยบาทตามมรดอนได้เนาะดประมาณสิบสามล้านปลายพี่น้องถึงเที่แพงเนาะพี่น้องเนาะข้าตาว่าเข้าไหลสองหมื่นนี่คือว่าไหลใส่น้ำด้วยนะพี่น้องน้ำก็ไหลแห้งเนาะไหลแห้งเติบพี่น้องไหลแห้งอยู่แหละเพราะว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไปเนาะตัวสี่ร้อยหันกระมี้ตัวนั้นทั้งแพงทั้งอันนั้นทั้งปม มันกะลายยู่มันถึงยูซีบล้านพี่น้องเนาะมันถึงยูซีบล้านกับประมาณหมื่นปลายเนาะหมดกันสองหมื่นพี่น้องตัวนี้ซองแผนกับกับปั๊มน้ำอันหนึ่งเนาะนะครับกล่องอย่างเงี้ยนะคลายๆเป็นสูตรพูดยูซีบล้านพี่น้องแต่ป่านมันมันบางแห้งมันสี่ร้อยบัทตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะที่บอดดอนจะเอาไปใสน่นะครับเก็บอยู่ในรวมแล้วกับประมาณสองหมืน่นสี่ร้อยบาทเนาะ เดี๋ยวสีดองถามอยู่ฟังไท่ก่อนพี่น้องมามันถึกมันแพงซ้ำกันซ้ำไหนจังสิพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นยังไงพี่น้องกะสีประมาณนี้เนาะพี่นอ้องถึกหรือแพงเนาะสุร์เซลอยู่หวานเนาะกะนี่ก็มาทามอยู่ห่านเดียวแล้วนี่อยู่อยู่เนี่เป็นหางเนาะพี่น้องมาทามยังีงแต่ว่าวัฒนธรรมห่านอื่น เดี๋ยวบัดนี้ก,ก็สิเมื่อน้องพี่น้องเดี๋ยวสิไปสื่ออันนั้นน้ามาจับหอยแม่ก่อนนี้กำลังเป็นทางเมื่อน้องพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปสรุปอีกจะนึงเนาะหลังจากที่เมื่อหอดื่นพันคนน่ะว่ามันราคามันเท่าไรเท่าไรนะนอย่างเนาะราคาแผงสุราเซีว นนเเามาแบสื่อเนอะานะน้ำมันจไอีเมยพี่นอ้องไปไปออมหน้าพีน่น้องซิมหก่อพี่น้องไอ้พอดีถึกสามหลานเนาะก่อละสองแสนพอดีถึกส,สามหลานกีบแพงขนาดนอ้องถามมาหอดบาทเนาะพี่นอ้องามาส่งอีเมยเนาะซิมหาอันด,ดน,น้งมาเอา cái này để khâu anh nào khâu lượng hiện đi. Nó, phải đi nè anh sẽ mà xoay khối động anh à, này xoay chút anh mà thứ động như ngài của ừ này thứ động thì ngài của mà ừ, cần ừ. thứ nào cần thuyền đang háp ơi anh mìn thứ là chú ăn nó là nó. Ừ. À. À, xoay, ăn thôi anh <laughs> <laughs> อู <l panels> <c oughs> <Bond playing> ้หักเวหนึ่งหน่อบันตึงหลังเออมาเอาแต่ผู้ชายมิงบ่เอาล็อกเอาแต่ผู้ชายเอาแต่ผู้ชายวูด้วยหน่งหน่อยเลิกน้อผู้ต phụ giờ mình đi lượt phụ vào đây nhìn phát thầm mặt nạ khám toàn khuẩn lét khỏi đây đã, đưa ra mạng khỏi tốt sẽ tiến thẳng đuôi bây giờ mình vào sư băng băng mình đi lên hướng อู oh, <Wow! S 1> ้ห <c oughs> well, ักเลยโอ๊ไปเด็นนะบอลเลียบบนเดียวนาอบอลน้อยมึกี่าถาเล็กน่อยเลเลขงเยนเขาเก็ไม่มีเคื่อขามเมือนกันเนาะีาขามก็บอน้อยด้อค้นขึ้นซอยมั่นบอกในู่ว่าเหมือนเม่อก่อนไหนบ่าในขู่วัเนี้รอวนงี้ ไปบอกนั่งคู่ไหมร้านเจ็บทองอะไรเช่นร้านเจ็บท้องเงือก่อนเด้อรักเมื่อกกระเด็นพอไปเหยนนี่ไปเก็บเครื่องได้ใช้สิ่งเจือส่ะพี่น้องใช้เมื่อกันบ้างไม่ได้หอมเนาะพี่น้องตัดฝามาเหยื่อเนาะแล้ว่อยชิมมาสรุปเนาะราคาอันนั้นโซล่าเซลเนาะอยู่อยู่ผีเนาะพี่น้อง แต่ว่าโบยยหูวาาห่ายี่ห้อยังเนาะโปรมเหรอนะโบหูว่ายี่ห้อมันดีหรือบม่ดีเนาะแต่ข่อยก็ไปทามร้ายหันอยู่เนาะหันจีนหันเบียดกะมันกะถือกู้หันกะมี่ในเรื่องเนาะแต่ว่ามันกะบหาลายบาทหกหลายบาทนึงกะสามแพงคือก,กันเนาะแต่ว่าจักยี่ห้อยังอยู่หันจีนหันยังกันกัเลื่อนตัวข่อยไปทามหันแต่โปมเหรอเนาะแต่โปรมถือกับกล่องคอนโทรลกล่องอันนมาหันกับ สี่ด่านปลายเนาะสี่ด่านเก่าพี่น้องกัประมาณเจ็ดพันเจ็ดพันหเนาะพี่น้องเจ็ดพนหาี่แหละเป็นเงินบาทแลก็แพงอีกเนาะแพงหนึ่งสองล้านแปดสองล้านแปดแสนกัวกัวเนี่ยน้อยหนึ่งเนาะก็ถอยี่สพันอยี่พันสามเนาะพี่น้องต่อแพงเนาะสี่ดอยสาหาบพี่น้องแพงหนึ่งเนาะแพงญงบยบวยจะฟังไทยํากันหรือบ่เนาะแพง สีดอยสีดอยสหบาทพี่น้องเลยจากจากสีจังไรเนาะพี่น้องไปถามราคาใบเบิ้งทีซื้อันามันอันนี้กะทิซื้อโภมถือปั๊มอยู่ฝั่งไทยก็ได้เนาะเอามามันจะง่ายมันหน่อยนะแต่ว่าแพงเอาซื้ออยู่ลาวก็ได้เนาะพี่น้องพอแพงมันใหญ่มันเอามาหยาาเนาะกะทิประมาณนี้แหละพี่น้องถือด้วยแพงก็เห็นมาบอกกันไน้เด้อพี่น้องเนาะว่าพ่อเอาอยู่บนเนี่ยแหละเนาะก็ ลลกวขวบหันแม่นสชีเอาอะไรแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเนียงทาทาห้ารถดได้ก่อนเสียไปคนเนาะไปคนมาแล้วก็สีเดิมเห็ดหัวเนาะเห็ดหัวแล้วก็สีเดิมอันนั้นเอาโซลาเซลล์มาใส่แล้วก็สีปลูกหญ้าเนาะพี่น้องแผนการเนาะไอพี่น้องก็สีประมาณนี้เนาะนอนกีตบีทกีบไปเพียงแค่นี้พ้อกันอีพีหน้าเด้อสบายดี